พอน้ำเราเริ่มเดือดนะครับเราก็จะลงเป็น พริกไทยขาวเม็ดครับลงไป ก็ตามด้วย ขาแฮมยูนานครับ เครื่องซุปของเรานะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม ก็โครงไก่นี้ฮะ ให้ล้วงพวกปอดพวกอะไรออกให้หมดนะครับท่านผู้ชมพวกปอดจะติดอยู่ตามกระดูกสันหลังนี่นะครับล้วงออกให้หมดนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับแล้วก็กระดูกเล้งอย่างนี้นะครับตาม ตรงร่องนี้นะครับจะมีมันอยู่ก็ ขูดออกให้หมดเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับมา โครงไก่ท่านผู้ชมลงไปครับ ไก่แก่ครับ ไปท่านผู้ชม ให้ใช้เป็นไฟแรงตุ๋นไปให้เดือดนะครับพอเดือดแล้วให้ปรับเป็นไฟกลาง อย่าให้น้ำซุปเราเดือดมากจนเกินไปนะน้ำซุปจะขุ่นได้นะฮะ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับวันนี้ก็จะเป็นการนำสูตรของน้ำซุปแบบภัตตาคารจีนมาแจกกันนะครับ เนื่องจากมีท่านผู้ชมนะครับของ สูตรนี้เข้ามากันรวมถึงถ้าเกิดเราได้น้ำซุปแล้วนะครับเดี๋ยวจะนำน้ำซุปนี้ฮะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ชมกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าภัตตาคารจีนนี้นะฮะก็จะมีน้ำซุปอยู่หลักๆก็ประมาณ 4-5 น้ำซุปนะครับก็จะเป็นน้ำซุปเหลืองน้ำซุปขาวซึ่งเป็นน้ำซุปที่ใช้เฉพาะกับเมนูที่เป็นแบบเฉพาะทางนะครับบางที่บางภัตตาคารก็จะไม่มีถ้าเกิดไม่ได้ออกเมนูเหล่านี้นะครับหลักๆเลยก็จะใช้เป็นน้ำหนึ่งกับน้ำสองนะครับน้ำหนึ่งก็จะใช้เกี่ยวกับการตีน้ำซุปหูฉลามน้ำซุปเป่าฮื้อที่ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะฮะแล้วก็ส่วนน้ำสองนะฮะก็จะใช้เกี่ยวกับการตีน้ำราดหน้า ทำเป็นน้ำบะหมี่น้ำเกี๊ยวน้ำซุปเกี๊ยวพวกนี้นะฮะแล้วก็เป็นน้ำซุปใส หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วน the best เลยสำหรับน้ำซุปของภัตตาคารจีนก็จะเป็นน้ำตุ๋นนะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่มีต้นทุนที่สูงใช้เกี่ยวกับการทำผักกระโดดกำแพง ซุปหูฉลามจักรพรรดิ ซุปหูฉลามฮองเฮาตีน้ำแดงลาบเป่าหืออะไรประมาณนี้นะฮะที่มีราคาแบบจานหลักพันยันหลักหมื่นนะฮะ ซึ่งบางภัตตาคารก็จะไม่มีกันถ้าเกิดไม่ได้เสิร์ฟอาหารเหล่านี้นะครับหลักๆก็จะใช้น้ำหนึ่งกับน้ำสองแล้วก็วันนี้ก็จะนำเป็นน้ำสองนะฮะมาทำให้ชมซึ่งจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปชมเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชั่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมครับมาครับนี่นะฮะท่านผู้ชม ส่วนผสมเราก็จะเป็น โครงไก่ครึ่งกิโลนะฮะไก่แก่ครึ่งกิโลนะฮะแล้วก็จะเป็น หมูสะโพกครึ่งกิโลก็จะมี กระดูกเล้งอีกครึ่งกิโลนะฮะแล้วก็พิเศษเลยก็จะเป็นขาแฮมยูนานอยู่ที่ประมาณ1 ขีดนะฮะแล้วก็จะใส่เป็นพริกไทยขาวเม็ดลงไปด้วยนิดนึงนะครับนี่นะฮะส่วนของผสมน้ำวัตถุดิบของเราที่จะ ทำน้ำซุปนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำครับไปครับ เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับ เติมน้ำเปิดไฟนะฮะให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องลวกเครื่องที่จะต้มน้ำซุปเนี่ยฮะก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราก็ ลงเครื่องซุปไปเลยครับ พอลวกแล้วนะครับ เราก็จะตัก ขึ้นนะครับ จะนำไปล้างกัน ตักขึ้นครับ ลงเป็นไก่แก่นะครับ ให้ใช้เป็นไก่แก่นะท่านผู้ชม โครงไก่นะครับ ลงไป สำหรับFC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ที่ว่ามีร้านอาหารเปิดร้านอาหารนะเป็นไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง ขายราดหน้าขายก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะครับ ขายบะหมี่ ก็มีน้ำซุปไว้ก็ ปรุงง่ายนะครับ ปรุงไม่เยอะก็อร่อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้น้ำเปล่าอย่างราดหน้าเนี่ยใช้น้ำเปล่าตี น้ำราดหน้า ปรุงเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยนะครับ ต้องมีน้ำสต๊อกไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เราก็มาตักขึ้นเลยครับ โครงไก่นะฮะท่านผู้ชมจะสับเป็นชิ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดหม้อน้ำซุปไม่ใหญ่นะครับ สับเป็นชิ้น ผ่าครึ่งหรือผ่าสามก็ได้นะครับ ไก่แก่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะนำไปล้างนะครับทำความสะอาด แล้วก็จะนำมาตุ๋นน้ำซุปกันครับ แล้วเราก็นำหม้อที่จะต้มน้ำซุปมาตั้งนะฮะเติมน้ำพอน้ำเราเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะลงเป็นแบบ พริกไทยขาวเม็ดครับลงไป ก็ตามด้วย ขาแฮมยูนานครับ เครื่องซุปของเรานะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม ก็โครงไก่นี้ฮะ ให้ล้วงพวกปอดพวกอะไรออกให้หมดนะครับท่านผู้ชมพวกปอดจะติดอยู่ตามกระดูกสันหลังนี่นะครับล้วงออกให้หมดนะครับล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะครับ แล้วก็กระดูกเล้งอย่างนี้นะครับ ตาม ตรงร่องนี้นะครับ จะมีมันอยู่ก็ ขูดออกให้หมดเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับมา โครงไก่ท่านผู้ชมลงไปครับ ไก่แก่ครับ ไปท่านผู้ชม กระดูกเล้งครับ นี่นะครับ ให้ใช้เป็นไฟแรงตุ๋นไปให้เดือดนะครับ พอเดือดแล้วให้ปรับเป็นไฟกลาง อย่าให้น้ำซุปเราเดือดมากจนเกินไปนะน้ำซุปจะขุ่นได้นะฮะเราจะตุ๋นอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง น้ำซุปเราถึงจะได้นะฮะระหว่างตุ๋นนี้ก็ให้คอย ช้อนฟองออกนะฮะพอตุ๋นไปสักพักเนี่ยจะมีฟองขึ้นมา ก็ให้คอยช้อนฟองออก น้ำซุปเราจะได้ใสมากๆเลยนะครับ
Okay.
พอตุ๋นมาสักพักฟองก็จะขึ้นมาอย่างนี้ฮะนี่นะครับ พอฟองลอยหน้านะครับ เราก็ ช้อนออกเลยนะครับ ต้องคอยช้อนฟองออกเรื่อยนะครับเพราะว่าเกิดถ้าไม่ช้อนออกเลยนะครับเดี๋ยวฟองจะตีกลับลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะช้อนไม่ได้นะครับนี่นะฮะ ตักออกเลยนะครับชัดไหมท่านผู้ชมนี่นะฮะ ฟองก็จะมานี้นะฮะ ประมาณ15นาที20นาทีก็ ช้อนออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ นี่นะครับน้ำซุปของเราก็ตุ๋นมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับนี่นะฮะ ก็เริ่มจะสีสวยแล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวตักไปชมหน้าตากันนิดนึงนะครับ นี่ครับสีกำลังสวยนะครับ เดี๋ยวสีนี้จะเข้มขึ้นนะครับท่านผู้ชม พอขาแฮมยูนาน ออกเต็มที่นะครับ นี่นะครับ น้ำซุป สูตรแบบภัตตาคารจีนนะฮะ หรือว่าน้ำสองเลยนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะฮะนี่ครับสีก็กำลังสวยนะครับเดี๋ยวสีจะจัดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับพอเราตุ๋นได้สัก ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับอันนี้ตุ๋นแค่ชั่วโมงเดียวนะครับนี่นะเดี๋ยวขอตุ๋นแล้วก็ พอได้น้ำซุปเดี๋ยวจะนำน้ำซุปนี้นะครับ ไปทำเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้ชมกันใน EP หน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเมนูดีๆและก็สูตรเด็ดๆที่นำมาฝากกันอย่างนี้นะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาชมหน้าตาครับนี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเรานี้นะครับนี่เป็นหมูต้มยำนะครับรวมถึงใส่ปลาเส้นด้วยแล้วก็มีเครื่องในด้วยนะฮะนี่อันนี้เป็น สูตรใส่พริกเผานะครับนี่นะฮะ รสชาติ เยี่ยมครับ อร่อยจริงนะผู้ชม